น่าจะโดนแล้วแหละตอนเนี้ย เอ๊ะเอ๊ะเอ๊ะ ทรมานอวดานะ ไปเปิดหมอก <laughs> เอาไง <laughs> เอ้ย ใจเย็นอ่ะเพื่อน <laughs> มีอวดาแล้วนะ อะแน่แน่ อย่ามาอย่ามา ครับก็วันนี้อยู่กับช่อง MuggleBoy Channel อีกครั้งกันนะครับผมก็วันนี้เราจะมาแนะนำวิธีการรับมือกับเด็กอวดาเคดับบานะครับ ก็เบื้องต้นเรามาดู combo ของอวดากันก่อน ให้เพื่อนๆเข้าใจว่า full combo ของอวดาที่เราจะต้องระวังอ่ะมันมีอะไรกันบ้าง นะครับ ไปเราไปลองดูกันที่โหมดฝึกเอ้า ลืมเปลี่ยนขออภัย ขอใหม่ เปลี่ยน deck ก่อน โอเคพร้อม ครับเข้ามาที่โหมดฝึกปุ๊บ จัด monster เยอะๆเลยสมมติฝั่งเนี้ยเป็นฝั่งเรานะเพื่อนๆเป็นฝั่งเราอันนี้เป็นฝั่งเขาอวดา เบื้องอันดับแรกเขาก็จะต้องวนการ์ดก่อน เขาก็จะวนการ์ด นะ ใช้ไอ้นี่ทิ้งไปออฟคูลัส ไม่ต้องการ อ่ะหลักๆที่เขาจะต้องมีบนมือนะ full combo ของเขานะครับ คือ เอ็กโปโซเอ็กโปโซอยู่นี่อินเฟตัสนะ อ้วนลอยแล้วก็อวดา อ่ะอันนี้คือ full combo ของเขา แล้วเขาก็จะต้องเดินก่อน1ก้าวเดินไปสักมุมหนึ่งนะเขาจะดูท่าทางเราอะหยุดคิดก่อน ถ้ายังไม่ work ไม่ work ก็เดินใหม่ก่อนแล้วก็ไปอยู่อีกสักมุมหนึ่งรอดูเรา จะเอาไงดีกับมันดีว่าสมมุติเราก็ตั้งบอร์ดนะเต็มไปหมดเลยกันไว้หน้าตัวเอง full combo ของอวดานะเขาจะยกเพื่อนๆลอยก่อน แล้วก็เขาก็จะ เอาอะไรมาบังเดี๋ยวผมลืมไปผมลืมบอก เอาใหม่ผมบอกว่าผมจะเอาตัวไหนนะเราจะได้เข้าใจตรงกัน วนการ์ดใหม่ก่อน ปึ๊บ แล้วก็อันนี้ทิ้งไป โอเคกลับมามีเท่าเดิมแล้ว ผมจะเอาตัวเลือด215แล้วกันนะเลือดตัวน้อยๆทำสมมุติว่านี่เป็น target เรา เขาก็จะยกลอย ปึ๊บแล้วเขาก็จะอินเฟสเขาก็จะกระเด็นเอ็กโปโซเฉพาะตัวที่เขาไม่ต้องการแล้วเขาก็จะ อวดามาที่ ตัวนี้เลยเห็นไหม ง่ายๆเลยเพื่อน เลือดตัวหลักพันยังอยู่ครบนะ ตัวหลักร้อยตายไปแล้ว คือ unit คือตัวผู้เล่น หรือว่าถ้าสมมุติว่าเขาพลาด เขาก็จะมีการ์ดซ้ำส่วนใหญ่อวดาจะเลี้ยงการ์ดซ้ำไว้ สำรองด้วย เขาก็จะทำเป็น ไปที่อื่นอีกที แล้วเขาก็ จึ๊บพลาด เดี๋ยวเขาจะไม่พลาดกันนะอวดาเซียนๆเขาก็จะมาปื้มจ้าเอเซอร์ไพรส์คุณอีก one shot เป็นประมาณนี้ นะ ผมทำให้ดูอีกสักที เขาก็จะวนการ์ดไป เขาก็จะหลอกล่อ แล้วก็พอได้ full combo นะ บางทีถ้าคุณไม่ได้ระวังจริง เขาก็ใช้แค่2อันพอ เขาก็จะมาโยนลอยเลย โยนลอยแบบ เผลอๆอ่ะ แล้วก็อวดาเลย เดี๋ยวใช้แบบ full combo ให้ดูเหมือนเดิม จะเอาตัวเลือด เอาตัวนี้แล้วกัน เอาตัวนี้ สมมุติโดนขวาง เอาตัวเลือด 1,600 ก็โยนลอยเหมือนเดิม แล้วก็ปึ๊บ ไปเลยครับ เห็นไหม เขาคำนวณมาหมดแล้วอ่ะ เขามาได้เลยอย่างมั่นใจ โอเคนะ ประมาณนี้ นี่คือ combo อวดา โอเค พอเรารู้จัก combo อวดาแล้ว ผมจะแนะนำการ์ดเหล่านี้นะ ที่จะเอาไว้รับมือกับ combo อวดา โอเค เรามาดูการ์ดกันโอเค การ์ดที่ เอามาป้องกันเรา protect นะ ทั้ง protect ได้ด้วย แล้วก็บุกได้ด้วยนะ ก็จะเป็น ใบนี้เลย ใบแมงมุม น้องแมงมุม เอามันอยู่ในนี้เนาะ มันจะหาไม่เจอ คือที่แนะนำเป็นน้องแมงมุมอีกแล้วนะ XR อะไรก็น้องแมงมุม คือมันไม่สามารถกระเด็นได้เพื่อนๆ มันบังแล้วบังเลยนะ ข้อดีของน้องแล้วน้องก็บุกได้ อันนี้คืออันแรก นะ แล้วก็อันต่อมาน้องวูเปอร์ เรา อวดาเนี่ยส่วนใหญ่ที่เขาจะเอาการ์ดมาเคลียร์ คือเป็นการ์ดหมูป่า ซึ่งเขาเคลียร์นี่ไม่ได้นะ เขาเคลียร์วูเปอร์เราไม่ได้ แล้ววูเปอร์บางทีมันไปร้องตรงเขา แล้วเขาก็เสกเฮอร์ไมโอนี่พอดี เฮอร์ไมโอนี่ไม่ได้ไล่อวดาซ้ำสอง นี่คือแบบ เขาก็ fail เลยนะ เขาเก็บ stack ยากกว่าเดิมเลย พอมีตัวอากาศตัวแรกแล้วก็ต้องมีตัวอากาศตัวที่สอง นี่เลย พิกซี่ พิกซี่เลยนะ ข้อดีของพิกซี่เนี่ย เคลียร์ หมูป่าเคลียร์ไม่ได้ใช่ไหม แต่เขาอาจจะเอ็กโปโซเคลียร์ได้ แต่เราต้องถือพิกซี่รอไว้ นี่ รอเอาไว้ตอนที่ เราจนมุมอ่ะ แล้วเขาจะเอาวดาใส่เรา ตอนสังเกตตอนที่พิกซี่เกิดมาปุ๊บ พิกซี่จะพุ่งเข้าไปหา เขาเห็นไหม คือมันบินเข้าไปตรงๆอ่ะ แปลว่าอะไรมันจะขวางหน้าอวดาใส่เขา ข้อดีแล้ว แล้วมีทั้ง3ตัว เขา ฉีดเราไม่โดนแน่นอน นะ อีกอันหนึ่งก็คือน้องแรด เหมือนกันเลยน้องแรด น้องแรดจะวิ่งหน้าไปหา target ที่เป็น player เสมอนะ ดีมากๆ แรดกับรอนเนี่ย ไปด้วยกันเลย ประมาณนี้ที่จะแนะนำ แล้วก็ ถ้าเป็น deck แฝดนะที่ผม ใช้ เพิ่มเข้ามา คือเจ้าอันนี้ มันติคอนะ เอาไว้เต้นโยกไม่ให้เขาเนี่ยโยน combo เราง่ายๆ เต้นโยกไม่พอ มันมี น้องอะไรอะน้องปูอะ วิ่งอยู่รอบๆ เห็นไหม เดี๋ยวดู น้องปูมันวิ่งรอบๆ เห็นไหม แปลว่า มันจะไปอยู่ตรงไหนอะเขาก็เล็งยากนะ เดี๋ยวเผื่อติดปงติดปูอีก ทำให้อวดาสับสนหน่อย ตึงๆตึงๆ แล้วก็สุดท้าย companion ที่เป็นแฮกิตนะ ยิ่งเราเป็นแฝดนะ เราแฮกิตได้มากกว่า1ครั้งอะแล้วแต่จะสุ่มอะ รอนได้มากกว่า1ครั้งอีก ไปบังหน้าปวดหัวเลยนะอวดาเจอ
คือแบบปกติเขา บอกว่าจะเสก summon ใช่ไหมของเรามาแนวฉีกไงเราแบบ summon รัวๆเลย เอาให้แบบล้นหลาม ก็ประมาณนี้นะ ก็เดี๋ยวไปดู gameplay กันที่กดลง rank นะครับผม
มือเริ่มขึ้น มันก็ แค่เจอแบบแพ้กับชนะเด็กที่แพ้กับชนะเนี่ย คนเดิมปะเนี่ย ไอคนรูปม่วงๆอีกปะเนี่ย ไม่ใช่ ฟีนิกซ์ อ้าว ด็อบบี้เหรอ ด็อบบี้น่าจะเป็นรอนนะผมว่า ไม่ใช่ อวดาเฉย
Oh, this isn't what the book said. Sorry, mate. I'm done for.
อวดางั้นเราก็ต้องเตรียมตั้งบ้านแล้วนะ เพื่อนๆ เตรียมเลย เตรียมตั้งบ้านเลยครับ เราก็ต้องส่ง มอนไปป่วนบ่อยๆแล้ว ต้องส่งเป็นชุดๆด้วยนะเพราะอวดาเขาเคลียร์เป็นเซตๆเราอย่ารีบโถมไปอีก อันนี้เก็บบุ๊กไว้นะเผื่อเขาหมอก
All right, everyone. We're in this together now. That's it for me. Good luck.
โอเคอยู่โอเคอยู่ นี่เก็บครบแล้วนะเขาเก็บครบแล้ว เอ้ยเล็งว่ะเล็งว่ะ
Now you're in trouble.
เราเสกรัวๆนะไม่เปิดโอกาสให้
Expulso.
ก็เลือกเอา อวดาจะโดนหรือเปล่า น่าจะโดนแล้วแหละตอนเนี้ย เอ๊ะเอ๊ะเอ๊ะ เออทรมานอวดานะ ไปเปิดหมอก <laughs> เอาไง <laughs> ถ้าเป็นนิ้วผมอาจจะตายไปแล้วนะนี่เป็นแฝดไงเรียกแฮกิตได้เรื่อยๆ <laughs> มีเลือด2หลอด แล้วผมก็ตั้งรังแมงมุมที่มันแบบกระเด็นไม่ได้ เขาก็เลยรู้ไงว่าเขาควรแบนเด็กอะไร
จริงๆ deck ทุก deck ไม่จำเป็นต้องชนะทุก deck นะครับแต่เราแค่รู้เอาไว้ว่า deck ไหนแก้ทางเอาไว้รับมือกับ deck อะไร เนี่ยเอ็กโคม่วงเนี่ยหลอกแน่นอนเนี่ยเขาถนัดนะ เรามาเจอแฮกิตกันอีกรอบมา โอ้ยกดอย่างไวนะแบบมั่นใจแน่นอนได้เล่นแฮกิตเขารีบกดเลยเนี่ย เห็นไหมเขาถนัดเธอ ส่วนใหญ่ที่เป็นเอ็กโคม่วงอ่ะแล้วคนอื่นจะชอบคิดว่า ปล่อยมาเถอะเอ็กโคม่วงไม่น่ากลัวอะไรเงี้ย จะกลัวเอ็กโคทองมากกว่าแต่จริงๆแล้วอ่ะ เอ็กโคม่วงอ่ะมันบวกการ์ดตรงกว่าเขาเลยเอามา อันนี้เขาน่าจะฝีมือนะ เฮ้ยอวดาแน่เลยว่ะ น่าจะด็อบบี้ ผมว่าเลเวลเขาน้อยแปลกๆนี่ไง
What do you want?
เอาอะไรดีอะ
This isn't what the I'll get you for this.
ด็อบบี้ อันนี้เขาเก็บ stack ได้ดีอยู่นะ
Inflated
เตรียมแล้วเราต้องเตรียมทำรังแล้วถ้าทำทันนะ มี if อยู่ในประโยค เตรียม cancel อวดาเขาหน่อย เอ้ยไม่ทัน เขารู้นะว่าต้องทำลายอันไหน มือต่อไปน่าจะเป็นรอนผมเดาไว้
All right, everyone. We're in this together now. Sorry, mate. I'm done for.
เขาน่าจะมีอวดาแล้วนะผมเดา เดี๋ยวขอรอมานาสักนิด เฮ้ยนี่ไงเขาเตรียมจะโยนเราอย่างเดียวเลยนะตอนเนี้ย เอ้ย ใจเย็นนะเพื่อน <laughs> มีอวดาแล้วนะ อะแน่แน่ เออ <laughs> อย่ามาอย่ามา
ผมกดวางรังแมงมุมทันนะตอนที่ลอยอ่ะ
โอเคครับก็จบกันไปแล้วนะกับ วิธีการรับมือกับเด็กอวดานะครับผมเป็นยังไงกันบ้างถ้าคลิปนี้พอจะเป็นประโยชน์หรือว่าถูกใจเพื่อนๆนะครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ผมด้วยก็จะเป็นกำลังใจมากๆเลยนะครับผม แล้วก็ ขวางกล้อง ก็ถ้ามีเพื่อนๆมีอะไรอยากจะเสนอหรืออยากให้ทำอะไรก็คอมเมนต์เอาไว้กันได้นะครับผมแล้วก็ คลิปนี้ก็เป็นเพียงส่วนหนึ่งจากของ stream นะก็ถ้าเพื่อนๆอยากชม stream สดก็ทุก6 โมงเย็นของทุกวันไว้เจอกันครับขอบคุณมากครับ
Harry, you were so loved. Harry, Mommy loves you. Be safe. Be strong.